หลายคนทราบดีนะคะว่าการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จก็หมายถึงธุรกิจที่เติบโตแล้วก็ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จด้วยค่ะ เพราะไม่ว่าคุณจะทำสินค้าบริการอะไรออกมา ถ้าคนมีความจงรักภักดีต่อแบรนด์แล้ว เขาก็จะยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้านั้นแน่นอนนะคะ แต่ก็มีบางอย่างที่ทำให้แบรนด์บางแบรนด์ไม่ประสบความสำเร็จด้วยเหมือนกันค่ะดร.เอก ภัทรธนกุลอาจารย์ประจำคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเคยให้ข้อมูลที่น่าสนใจถึง หก กับดักที่ทำให้สร้างแบรนด์แล้วไม่ดังค่ะ ข้อแรกคือคิดว่าสร้างแบรนด์คือสร้างโลโก้ หลายคนคิดว่าการสร้างแบรนด์ต้องใช้โลโก้เป็นตัวนำ แต่ในความเป็นจริงแล้วโลโก้เป็นเพียงส่วนเล็กๆ เพราะสิ่งสำคัญคือต้องสร้างเสาเข็มของแบรนด์ หรือสร้างแบรนด์ ดี เอ็น เอ นะคะ คือการสร้างชื่อเสียงและกลยุทธ์ในการทำตลาด ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของการสร้างแบรนด์ ต้องทำให้รู้สึกว่าพอพูดถึงแบรนด์ลูกค้าจะรู้ทันทีว่าแบรนด์นี้เป็นอย่างไรสอง คิดว่าสร้างแบรนด์คือคิดให้บรรเจิด หลายคนที่สร้างแบรนด์ด้วยการคิดให้เลิศหรูอลังการ แต่ความเป็นจริงนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการสร้างแบรนด์คือ จะต้องเก็บข้อมูลสินค้าให้ครบถ้วน เพื่อจะได้วางตำแหน่งสินค้าได้อย่างถูกต้อง โดยจะต้องเก็บข้อมูลให้ครบทั้งสองทาง คือเก็บข้อมูลภายในจากคนในครอบครัว ในองค์กรรวมถึงต้องเก็บข้อมูลภายนอก สาม ขายแต่สรรพคุณ การที่เราชูแต่สรรพคุณของสินค้าถือว่าเป็นหายนะของการสร้างแบรนด์ เพราะการสร้างแบรนด์ที่แท้จริงคือต้องเอาอารมณ์มาใส่รวมไปกับแบรนด์ เพราะการเล่นแต่สรรพคุณถ้าสำเร็จคู่แข่งก็สามารถลอกเลียนแบบได้ แต่ถ้าเราสามารถสร้างแบรนด์โดยใช้ความรู้สึกใส่เข้าไป จะทำให้ลูกค้าสามารถจดจำแบรนด์ได้ ยกตัวอย่างเช่นร้านกาแฟ Starbucks ที่ใส่ Emotional เข้าไปในแบรนด์ โดย Starbucks จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าการเข้าไปดื่มกาแฟที่ร้าน จะให้อารมณ์เหมือน Third Place คือเป็นที่อยู่ที่อยู่แล้วสบายใจนอกจากบ้านและที่ทำงาน สี่ สร้างแบรนด์ต้องสร้างภาพ บางคนเนี่ยอาจคิดว่าการสร้างแบรนด์คือสร้างสิ่งที่เราไม่มี แต่พยายามที่จะสร้างภาพขึ้นมาว่ามีเพื่อหลอกลูกค้า ซึ่งการหลอกลูกค้าทำให้เกิดผลเสียต่อแบรนด์อย่างมาก ห้า รีบประกาศแบรนด์ให้คนรู้ การรีบประกาศชื่อแบรนด์ให้คนนอกรู้ก่อน โดยไม่มีการสื่อสารภายในองค์กร ให้เข้าใจเรื่องเดียวกัน จะมีโอกาสทำให้แบรนด์เสียหายสูงมาก จนอาจจะต้องสร้างแบรนด์ใหม่ สุดท้ายสร้างแบรนด์ต้องทุ่มเงิน คนส่วนใหญ่มักติดกับดักโดยการทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อจ้างคนมาสร้างแบรนด์ แต่การสร้างแบรนด์ที่ถูกคือไม่ต้องใส่เงิน แต่ต้องใส่ใจให้มาก จะช่วยสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้มากกว่า ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากติดกับดัก หก ข้อของการสร้างแบรนด์นะคะ สิ่งที่ง่ายที่สุดคือเข้าใจแบรนด์ของตัวเองก่อน แล้วค่อยๆสื่อสารออกไปให้คนภายนอกรับรู้นะคะ เพื่อจะได้เป็นการสร้างแบรนด์ที่ดีแบบระยะยาวด้วยค่ะ